โกคูในร่างซุปเปอร์ไซย่าอยู่ข้างหลังโกฮัง เซลก็ปล่อยพลังคลื่นเต่าออกมา โกฮังก็สวนกลับไป เหล่านักรบแซดก็บินหนีไป พิกโกโลลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหนีไปเช่นกัน เบจิต้าเองก็ทิ้งโกฮัง พลังรุนแรงทั้งสองปะทะกันทำให้เกิดพลังงานทรงกลมขนาดใหญ่มหาศาลและลมที่รุนแรง พัดเหล่านักรบแซดและแก๊งซาตานกับนักข่าวปลิวไปไกล โกคูบอกลูกชายให้อดทนไว้ เซลเองก็เพิ่มพลังเข้าไปอีก จนพลังของโกฮังถูกพลังของเซลดันกลับมา โกฮังดูท่าจะไม่ไหว โกคูรู้ดีว่าลูกชายน่าจะดึงพลังที่เก็บเอาไว้ได้มากกว่านี้ แต่โกฮังไม่ไหว เขาใช้พลังหมดแล้ว เขาเป็นทรงโกฮัง คนที่อ่อนแอ ขี้แย แล้วก็ขี้แพ้จริงๆด้วย ไม่เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเลยสักนิดเดียว โกคูบอกว่าผิดแล้วล่ะ ลูกอาจจะไม่รู้ตัว แต่ลูกน่ะ ช่วยพ่อมานับครั้งไม่ถ้วน ถ้าลูกทำเหมือนตอนนั้น ดึงพลังออกมาให้สุดชีวิตจะต้องชนะเซลได้แน่นอน โกฮังก็ลุยเลย ฮึดพลังปล่อยออกไป มันได้ผลต้านพลังของเซลกลับไป เหล่านักรบแซดก็บินกลับมา ชื่นชมพลังของโกฮัง แต่เซลผู้นี้นั้นได้ร่างสมบูรณ์ที่สุดยอดมาแล้ว จะแพ้พลังแค่นี้ได้ยังไง เซลก็เพิ่มพลังต้านกลับไป ทีนี้โกฮังกำลังเป็นฝ่ายเพลียพล้ำ โกคูเองก็ดูตกใจ ไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น จึงพูดกับโกฮังไปว่า ในใจลึกๆ ลูกกำลังคิดถึงความเสียหายที่จะเกิดกับโลกอยู่สินะ เรื่องนั้นช่างมันก่อน เราใช้ดราก้อนบอลทำให้กลับเป็นอย่างเดิมได้ ไปให้สุด พิกโกโลที่เฝ้าดูอยู่ก็บินเข้าไปช่วย เขายิงมาเซนโกใส่เซล แต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เซลก็ขยายปีกปล่อยพลังใส่พิกโกโลเกะกะหน้า แม้จะรู้ว่าทำอะไรไม่ได้ แต่พิกโกโลก็ยังคงทำ สิ่งนี้ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับชาวโลกนักรบแซดที่เหลือ การรอความตายไปโดยไม่ทำอะไรแบบนี้ มันไม่ใช่นิสัยของเทนชินฮัง ย้ำฉาก็คิดเช่นนั้น มันคือความภาคภูมิใจของนักสู้ ถึงจะรู้ว่าไม่ไหว แต่ก็ยังอยากจะมีความหวัง แล้วทั้งสองก็บินไปช่วยโกฮัง คุริลินที่เห็นดังนั้นก็สั่งเสียกับ สิบแปด ได้เจอกับเธอเป็นครั้งสุดท้าย ฉันดีใจจริงๆ ลาก่อนนะ แล้วเขาก็ตามไปอีกคน พิกโกโลยิงลำแสงปีศาจใส่เซลล์ที่แค่หันมามอง เทจินฮัง ยำฉา คุริลินก็มาถึง ต่างก็ใช้ท่าไม้ตายของตัวเองเพื่อโจมตีเซลล์ โกคูก็สั่งให้โกฮังเร่งพลังเพิ่มขึ้น สิ่งนี้มันได้สร้างความรำคาญให้กับเซลล์อย่างมาก เขาจึงเบ่งพลังทำให้คนที่มาช่วยกระเด็นออกไป แม้ทุกคนจะล้มลงแต่ก็ยังมีแรงฮึดที่จะสู้ พวกเขาลุกขึ้นและปล่อยพลังใส่เซลล์กันต่อไป แม้ว่าสิ่งนี้จะทำให้พวกเขากระเด็นไปอีกครั้งก็ตาม แต่พวกเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ ยังคงปล่อยพลังโจมตีใส่เซลล์กันต่อไป สร้างความรำคาญให้กับเซลล์มาก เซลล์จึงจัดการปล่อยพลังใส่จนพวกเขาทุกคนปลิวไปอีกครั้ง เซลจัดการโถมพลังได้เวลาบอกลาแล้ว แล้วเซลก็โดนเบจิต้ายิงกาลิกเบลเซอร์ใส่ เมื่อเซลเสียสมาธิโกคูก็สั่งโกฮัง ตอนนี้แหละ โกฮังก็ทุ่มเททั้งหมดออกไป เซลก็เริ่มแหลกสลายด้วยการโจมตีนี้ แก่นก็สลายหายไป โกฮังชนะแล้ว แล้วร่างซุปเปอร์ไซย่าก็หายไปกลับสู่ร่างเดิมร่วงลงสู่พื้น เหล่านักรบแซดก็เข้ามาห้อมล้อม โกฮังที่ยิ้มแย้มด้วยรอยยิ้มของผู้ชนะ โกคูภูมิใจในตัวลูกชายทำได้ดีมากโกฮัง การต่อสู้สิ้นสุดลงแล้ว โกฮังช่วยโลกเอาไว้ได้อย่างหวุดหวิด ขอบคุณซุงโกคูและลากร แล้วตอนนี้ก็จบลง ภาพโกคูที่อยู่ข้างหลังโกฮังในมังงะจะไม่ใช่ร่างซุปเปอร์ไซย่า ตอนที่เบจิต้ายิงกาลิกเบสเซอร์ไปที่เซลก็ด้วย มังงะไม่ใช่ซุปเปอร์ไซย่า ตอนที่เทจินฮังและยำฉาเบ่งพลังก่อนที่จะออกไปช่วยโกฮัง บาดแผลของทรังหายไป ตอนที่เซลปล่อยพลังปะทะกับโกฮัง มือของเซลยังอยู่ข้างหลัง